สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ดีค่ะ
กลับมาเจอกับพวกเรานะคะ Livestock Farm Outlet อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเป็นการเดินทางมาถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ เป็นวันดื่มนมโลกวันนี้นะคะ กับเมนูพิเศษพิเศษนะคะ จาก Livestock Farm Outlet ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเมนูนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวเหมือนเดิมค่ะ วิลิกาเพ็ญศรีสวรรค์ค่ะ หรือว่าเรียกว่าวินนะคะ
สวัสดีค่ะนางสาวปัตตลีเอื้อใจค่ะชื่อเล่นออมค่ะทีมงาน Livestock Farm Outlet ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกับน้องออมนี่เองนะคะ น้องออมจะมาทำการสาธิตอะไรคะวันนี้
ค่ะวันนี้นะคะเมนูของเราก็คือนมสดบุกเพชรบราวน์ชูก้าพ่นไฟค่ะพี่วิน
โอ้เป็นเมนูที่แบบว่ากำลังฮิตของวัยรุ่นสมัยนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำยากไหมคะน้องออม
ไม่ยากเลยค่ะมีส่วนผสมไม่กี่อย่างค่ะทำได้ที่บ้านค่ะง่ายๆค่ะพี่วิน
ซึ่งเมนูของเรานะคะก็จะเป็นคอนเซปต์เหมือนทุกวันเลยค่ะ คือเราเนี่ยเป็นการใช้น้ำนมดิบนะคะของเอ่อในประเทศไทยเนี่ยมาทำการแปรรูป
ค่ะ
เพื่อเพิ่มการบริโภคผลิตภัณฑ์นมนะคะ ถ้าเราใช้นมจากเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะลดการนำเข้านะคะคุณผู้ชม และในขณะเดียวกันที่ตอนนี้สถานการณ์โควิดนะคะก็ยังก็ยังมีอยู่เราก็เลยทำการสาธิตเมนูต่างๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยที่ work from home หรือว่าอยู่บ้านเนี่ยเพื่อหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยได้มีแบบ activity หรือว่าเออได้มีผลิตภัณฑ์นมโดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านทานในบ้านได้เลยนะคะน้องออม
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเมนูกันเลยไหมคะสำหรับวันนี้
โอเคค่ะ
เริ่มที่อะไรคะ
เรา โอเคขอแนะนำวัตถุดิบก่อนนะคะอย่างแรกนะคะที่เราต้องเตรียมก็คือเอ่อน้ำตาลทรายแดงป่นละเอียดนะคะบุกเพชรค่ะแล้วก็นมสดนะคะแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
โหนมสดนี่น่ากินมากเลยนะคะแบบอื้อหือนมเน้นๆเลยนะคะวันนี้เราเริ่มที่ยังไงดีคะน้องออม
ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราจะคั่วน้ำตาลทรายป่นละเอียดนะคะเดี๋ยวขอเปิดไฟก่อนนะคะพี่วิน
นะคะ คือจะบอกว่าอุ๊ยวัตถุดิบถือว่าใช้น้อยมากเลยนะคะไม่ต้องเตรียมเยอะเลยนะคะ
โอเคค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะลงไปคั่วในกระทะค่ะ
ปริมาณเท่าไหร่คะน้องออม
อันนี้เราใช้ห้าร้อยกรัมค่ะพี่วิน
สัดส่วนก็คือน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลอ้อยใช่ไหมคะก็ห้าห้าร้อยกรัมนะคะคั่วเลยนะคะอ๋อนี่เราก็คือมีเทคนิคอะไรไหมคะเนี่ยในการว่าคั่วน้ำตาลทรายแดงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งค่ะก็คือให้มันหอมก่อนค่ะพี่วินก่อนที่เราจะเติมน้ำลงไปค่ะ
อืมโอ้แต่ถ้าอยากให้แบบว่ากล้องเอ่อทางทางคุณผู้ชมเนี่ยได้ได้กลิ่นเหมือนวินนะคะตอนนี้หอมมากกลิ่นเริ่มขึ้นกลิ่นกลิ่นกลิ่นเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะอืม
มันมันจะเป็น
นี่นะคะ เริ่มละลายแล้วนะคะน้ำตาลนี่เริ่มละลายแล้วแล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องทำไงคะน้องออม
ค่ะ เติมน้ำค่ะพี่วิน
เติมน้ำเป็นขออนุญาตช่วยนะคะ
ค่ะ
เติมน้ำนี่ เติมหมดเลยไหมคะ หรือว่าค่อยๆเติม
เดี๋ยวค่อยๆเติมก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมหอมจริงๆค่ะ เข้าใจเลยว่าทำไมเราจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์เอ่อเป็นน้ำตาลทราย ทรายอ้อยเนาะคือพี่วินอะเอ่อค่อนข้างสับสนน้องออมระหว่างทรายแดงกับทรายอ้อยมันเหมือนกันไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะพี่วินเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเนาะคือวินพี่เชื่อว่ามันจะต้องมีคนที่แบบว่าสับสนเหมือนพี่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อะแต่ถ้าน้ำตาลที่เม็ดใหญ่ๆสีน้ำตาลน่ะที่
ค่ะ
อันนั้นคือน้ำตาลไม่ขัดสี
อันนั้น ใช่ค่ะไม่สัดไม่ขัดสีแล้วก็เป็นเป็น
อ๋อ
ป่นไม่ละเอียดค่ะแต่อันนี้เราใช้เป็นป่นละเอียดค่ะพี่วินอันนี้
แต่คือหลักๆเราเราดูที่ซองนะคะคุณผู้ชมเป็นเขียนว่าน้ำตาลทรายอ้อยก็คือน้ำทำจากอ้อยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในการทำบราวน์ชูการ์เนี่ยชูกลิ่นรสของมันเนี่ยจะต้องเป็นการชูกลิ่นของ น้ำตาลอ้อยนะคะมีกลิ่นแบบเหมือนเราใช้น้ำตาลจากอ้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ถ้างั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตใส่น้ำเพิ่มเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ใส่เพิ่มเลยนะคะ โอเค อันนี้ไฟเรายังเร่งเหมือนเดิมไหมคะหรือว่ายังไง
เร่งเร่งให้แรงขึ้นค่ะเพื่อให้มันเกิดความหนืดค่ะพี่
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ดีอะค่ะเมนูนี้นะคะอยู่บ้านก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ไม่ยากเลยวัตถุดิบก็น้อยมากค่ะ ทีเนี้ยในวันนี้เราจะทำเป็นสองแก้วให้คุณผู้ชมดูนะคะก็แก้วหนึ่งก็จะสามารถสร้างเป็นอาชีพได้เลยสามารถทำเป็นเมนูขายในร้านหรือว่าขายแบบออนไลน์ได้เลยด้วยนะคะแล้วก็อีกเมนูจะทำเพื่อความสวยงามนิดนึงหรือว่าก็คือสามารถใส่แก้วอย่างนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าเป็นแก้วพลาสติกที่เราขายตามทั่วไปอย่างนั้นก็ได้ค่ะ นี่นะคะระหว่างนี้เราก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวใช่ไหมคะน้องออม
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้แล้ว
มันมีความหนืดค่ะพี่วิน
มีความหนืดใช่ไหมคะ
ใช่
อุ้ยเดือดปุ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 ดแล้วนะคะน้องออมเนี่ยเดือดแบบไอ้นี่เลยนะคะหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วอย่างนี้เราต้องยังไงคะใส่แก้วได้เลยไหมคะ
ค่ะ อันนี้ ไม่ไม่ค่ะ <laughs> ใจเย็นๆนะคะ
อ๋อ <laughs> ใจร้อนค่ะคือแบบว่าอยากชิมแล้วอะไรอย่างนี้
เราต้องเอาไปทำให้มันเย็นก่อนค่ะวันนี้เราขอลัดขั้นตอนนะคะเอาไปน็อกน้ำแข็งค่ะพี่วิน
อืมได้ค่ะเดี๋ยวพี่วินช่วยค่ะเดี๋ยวน้องออมหยิบอุปกรณ์การน็อกน้ำแข็งขึ้นมานะคะ คุณผู้ชมจะได้เห็นค่ะว่าอันนี้ก็เป็นการลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าเราทำการสาธิตเนี่ยเราก็อยากที่จะ ลดคุณอุณหภูมิไม่งั้นคุณคุณผู้ชมก็จะอยู่กับเราไม่นานนะคะเดี๋ยวจะหนีเราซะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะรอดูก่อนนะคะนี่ค่ะเทแล้วแล้วเราก็ทำไงต่อคะน้องออม ระหว่างนี้นะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะเห็นน้องออมคนค่ะ <laughs> โอ้ยนี่นะคะ การน็อกอุณหภูมินะคะ คุณผู้ชมก็จะเอาน้ำแข็งมาอยู่ข้างล่าง นะคะสำหรับภาชนะที่ใหญ่กว่า แล้วพอเราก็เอาภาชนะที่เล็กกว่าเนี่ยมาวาง แล้วก็เทวัตถุดิบลงไปแล้วเราก็คนคนคน น้ำแข็งเนี่ยก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยหรือว่าเออวัตถุดิบเราเนี่ยอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วกว่าที่เราไปทิ้ง แต่แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีเวลาว่างเนาะก็สามารถที่จะชิลๆวางให้น้ำเอาอุณหภูมิมันลดลงก็ได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกันนะคะค่ะในขั้นตอนต่อไปก็เป็นส่วนของการที่เราจะทำการตกแต่งนะคะ ก่อนที่จะตกแต่งเนี่ยเราก็จะต้องมีการตีฟองนมเพื่อเป็นท็อปปิ้งด้านบนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราใช้นม
แลคโตสฟรีค่ะจากเชียงใหม่เฟรชมิลค์ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ใช้นมตัวนี้นะคะคุณผู้ชมก็สีสีของนมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีสีคล้ายๆเอ่อบราวน์ชูการ์นะคะ เราก็เลยนำนมอันนี้นะคะ มาตีฟองนมเพื่อเป็น top ด้านบนนะคะ ก็จะเข้ากับเมนูของเราในวันนี้นะคะ อ่ะน้องออมตีเลยค่ะ นี่นะคะ สีจะคล้ายๆกันเลยนะคะ free lactose นะคะ
นี่ค่ะ
lactose free นะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
เราก็ทำการทำอะไรต่อคะ
ต่อไปเราก็จะ ตักใส่แก้วค่ะพี่วิน
ซึ่งน้องออมอ่ะจะต้องมาแข่งกับพี่วินค่ะ ถ้างั้นน้องออมทำแก้วนี้ค่ะ พี่วินจะทำแก้วนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเทไข่มุกใส่นะคะ เราก็ต้องทำการเอาส่วนผสมส่วนหนึ่งอะค่ะ ที่เป็นน้ำของมันนะคะ ใส่เข้าขวดนี้ เพื่อที่ว่าเราจะบีบด้านข้างเป็นการตกแต่งนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ได้รัดขั้นตอนใส่ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นหนูเริ่มใส่แก้วเลยนะคะ
นี่นะคะ เอาเลยค่ะน้องออม
โอเคค่ะ เดี๋ยวตัก
ซึ่งเทคนิคนะคะ น้องออมทำได้เลยค่ะ ซึ่งเทคนิคนะคะ ก็คือเราจะยังไม่ใส่น้ำแข็งเนาะ เราก็ต้องทำการใส่ไข่อ่าบุกบุก บราวน์ชูการ์บุกเพชรไปก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราถึงจะทำการบีบตัวนี้นะคะ บีบเนี่ยก็จะต้องมีเทคนิคในการบีบนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
โอเคค่ะ บีบแล้วนะคะ
นี่นะคะ ขออนุญาตใส่ด้วยค่ะ นี่
เยอะๆเลยค่ะ
ใส่เยอะๆค่ะ ทำเองกินเองค่ะ สบายใจค่ะ แต่ถ้าใครทำขายก็จะต้องคำนวณนิดนึงนะคะ
ค่ะ
มีการเช็ดนิดนึงนะคะ น้องออมก็จะบีบลักษณะนี้นะคะ เราก็จะเอียงแก้วนิดนึง
ขออนุญาตใส่น้ำแข็งไปเลยนะคะ
ได้ค่ะ อื้อหือ อยากกินแล้วใช่ไหมล่ะ ใส่เพิ่มไหมคะ
นี่ค่ะ
ปากแก้ว <laughs> ปากแก้วมันจะเล็กนิดนึงนะคะ
จากนั้นเราก็จะเติมนมลงไปนะคะ
ทำตามค่ะ ทำตามน้องออมนะคะ
โอเค
อุ้ย น่าทานมากนะคะ นะคะ เติมนมเหมือนกันค่ะ นี่ หืม นมเจ้มจนมากค่ะคุณผู้ชม อย่าลืมนะคะ กินนมกันเยอะๆนะคะ การบริโภคนมของคนไทยก็ยังน้อยอยู่มากเลยนะคะ เทียบกับสัดส่วนต่างประเทศแล้วนะคะ
ต่อไปเราก็จะใส่ฟองนมค่ะพี่วิน
ฟองนมวันนี้นะคะ ตั้งใจใช้ฟองนม
อ่า
สีแบบ แมทชิ่งสีได้แบบไอ้นี่มากเลยนะคะ
เราก็จะโรยด้วย
อืม
น้ำตาลทรายแดง
ของพี่วินต้องชนะเลิศแน่ ชนะน้องออม คุณผู้ชมคอมเมนต์มาหน่อยสิว่าของใครชนะเลิศ
อ่า
เป็นไงคะ
ค่ะ
<laughs> ทำตามค่ะ ทีนี้ พ่นของน้องออมก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวที่สุดคุณผู้ชม
พร้อมยังคะพร้อมยังคะ ไฟแรงไปนิดนึงค่ะ
ขออนุญาตเคลียร์นิดนึงค่ะดิฉันไม่ค่อยชอบอะไรกับไฟไฟอะไรพวกนี้ค่ะ เชิญค่ะ อืม อันนี้ป้องกันพลาสติกไว้นะคะ
โอเคค่ะ
กลิ่นมันหอมมากค่ะ นี่นะคะ โอ้โห สวยงามอร่ามแท้นะคะ เราก็จะปิด ปิดฝา เสียบหลอด พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ปึ๊บ อ่า อันนี้พ่นไฟนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะภาพ โลโก้โชว์โลโก้นมหน้าฟาร์มนะคะ นี่ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ อุ้ย ว้าว อืม ค่ะจบแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ วันดื่มนมโลกในวันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมเราต้องมีการรณรงค์การบริโภคผลิตภัณฑ์นมให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แต่ดื่มนะคะ กินก็ได้ค่ะ ชีสเชิ้ตอะไรอย่างนี้นะคะมาทำเป็นกับคงกับข้าวอย่างที่เราสอนมาที่ผ่านมาตั้งหลายเมนูนะคะ เราจะต้องดื่มกินทุกวันนะคะ มีการใช้ผลิตภัณฑ์นมจากในประเทศไทยให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ สุดท้ายนะคะ สร้างความสุขนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันค่ะ ดื่มนมทุกวันดื่มได้ทุกวัย บริโภคนมได้นะคะ
บริโภคนมได้หลากหลายเมนู
ใช่ค่ะ หลากหลายเมนูนะคะ ก็ในส่วนของ World Milk Day ปีนี้นะคะ ก็กับ แฮชแท็ก หรือว่าแคปชั่นที่ชื่อว่า Enjoy Dairy นั่นเองค่ะ มีความสุขกับการบริโภคนมนะคะ คุณผู้ชมในวันนี้ Livestock Farm Outlet ขออนุญาตจากลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เราก็ยังจะมีคลิปมาเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราทางเพจนะคะ แล้วก็ถ้าคิดถึงกันก็สามารถมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เราที่ร้าน
ค่ะ
Farm Outlet ได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกมาทำไงคะน้องออม
สั่งไลน์แมนค่ะพี่วินเรามีทาง
สะดวกมากๆค่ะ ให้พี่ไลน์แมนมาซื้อแทนเรานะคะ วันนี้วินและออมขออนุญาตจากไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ